สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หนุ่ม กรรชัยฟาดสนธิญาจัดหนักอีกครั้งเรื่องค่าตัวไปออกรายการ อีกหนึ่งรายการที่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างโหนกระแสดำเนินการโดยหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยแต่จู่ๆทางด้าน สนธิญาสวัสดีโพสต์เรื่องค่าตัวไว้ผ่าน Facebook จนกระทั่งต่อมาด้านหนุ่ม กรรชัยได้โพสต์กลับว่ากราบเรียนถึงคุณสนธิญาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณสนธิญามาณที่นี้ด้วยครับ ในกรณีที่คุณสนธิญาแจ้งว่าไม่ได้รับค่าน้ำมันผมขอเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับว่ารายการโหนกระแสมีค่าใช้จ่ายให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการทุกท่านครับ และผมไม่มีเจตนา ที่จะไม่ให้ค่าใช้จ่ายกับตัวคุณสนธิญาเลย แต่เหตุเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าทางนักการเมืองท่านใดหรือข้าราชการท่านไหนๆในทุกตำแหน่ง ที่มาออกรายการโหนกระแสผมเคยนำเงินมอบให้ท่านเหล่านั้นแล้วแต่ทุกท่านปฏิเสธหมดไม่ยอมรับเงินและให้เหตุผลกับผมว่าเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไม่สมควรรับเงินจากรายการไหนๆที่ได้ไปออกเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับทราบเพราะฉะนั้น การรับเงินจะเป็นดูการไม่เหมาะสม อย่างมากผมจึงไม่กล้าที่จะให้ซองคุณสนธิญาครับเหตุครั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าผมเข้าใจผิดว่าคุณสนธิญาจะถือกฎเกณฑ์เหมือนนักการเมืองท่านอื่นๆที่มาออกเพราะคุณสนธิญามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรผมจึงถือวิสาสะไม่ได้ให้ซองไปเพราะเกรงจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณสนธิญาเอง เรื่องนี้ต้องขออภัยที่คิดแทนคุณสนธิญานะครับและผมขออนุญาตให้ทีมงานโอนเงินไปให้เพื่อความสบายใจของผมและคุณสนธิญานะครับกราบเรียนขออภัยมาณที่นี้ครับกรรชัยกำเนิดพลอย ปล.ส่วนค่าเวลารายการที่คุณสนธิญาแจ้งว่านาทีละ 250,000 ผมว่าคุณอาจเข้าใจผิดครับความหมายคือวันนั้นในการสัมภาษณ์หลังจบรายการคุณสนธิญาบอกว่าอยากพูดต่ออีกนิดผมจึงกล่าวขอโทษและแจ้ง คุณว่ามันเกินเวลาสถานีมา5นาทีแล้วผมอาจโดนปรับเงิน 250,000 ได้เพราะเกินเวลาเขามามากแล้วครับไม่ใช่เวลาในรายการผมนาทีละ 250,000 นะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด ข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ